คือว่าก่อนพวกมึงจะไปดูคลิปเนี่ยช่วยกดติดตามกูหน่อยได้ไหมคือกูท้อมากเลยเวลากูเห็นแบบยอดผู้ติดตามอะคือกดให้กูหน่อยเถอะ กูไหว้ล่ะ
มาครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยอย่างที่เราต้องทำก็คือ ให้เรา พิมพ์ตรง Google นะครับ พิมพ์ block strip นะครับ Bloxstrap นี้ ก็นี่เว็บไซต์แรกเลยครับ หรือถ้าคนดูขี้เกียจ search เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ พอเข้ามาแล้ว นี่ให้เรามา ตรงเลื่อนลงมาจะเจอคำว่าดาวน์โหลดนี้กดโหลดเลยครับ ตามหนึ่ง ถ้าเรากดตรงนี้ต่อ มันจะเลือกว่าโหลดเวอร์ชันไหน มาหลังจากเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ไฟล์นี้มา อย่างเงี้ยสีม่วงเนี่ยเป็น Roblox สีม่วงนั่นแหละ ดับเบิลคลิกเลย เปิดอะ ส่วนตรงนี้ให้ผมแนะนำให้เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็น US เพราะว่าถ้าเลือกภาษาไทยอะ ไม่รู้ผมเป็นคนเดียวหรือเปล่านะ แต่เวลาเลือกภาษาไทยแล้วแบบมัน ping มากอะ ping เหี้ยๆเลยอะเออ นั่นแหละ ก็แนะนำให้เลือกเป็นภาษาอังกฤษ US นะครับ กดโอเคปุ๊บ มาพอมาหน้านี้เสร็จนะ มันจะให้เราเลือกได้ ให้เรากด next เหมือนกัน นี่ ตรงนี้ให้เราเลือกได้เลยว่าอันนี้จะสร้างเป็น desktop icon ไหม นี่ กด install อันนี้มันจะให้เราเลือกได้นะครับว่าให้ตั้งค่า Bloxstrap ไง นี่ กดเข้ามามันจะมีหลายอย่างเลย ส่วนตรงนี้มันจะเป็นของDiscord นะครับ อันนี้มันจะเป็นขึ้นเวลาแบบเราเล่นเกมแล้วอยู่มันจะขึ้นว่าแบบเราเล่น map อะไรอยู่ สมมติเล่น Anime adventure มันก็ขึ้น Anime adventure แล้วก็แบบเล่นไปกี่ชั่วโมงกี่นาทีแล้ว ส่วนอันนี้มันจะโชว์ว่าเราอยู่เซิร์ฟเวอร์อะไรแบบพวกสิงคโปร์หรือต่างประเทศอะไรเงี้ยครับ ส่วนอันนี้ก็ เหมือนกันเลย ส่วนอันนี้มันจะให้จอยได้ก็คือแบบมันจะมีปุ่มจอยอยู่อะตรงโปรไฟล์ Discord เราเวลาเล่น Roblox นั่นแหละครับ แต่ถ้าอยู่ในเซิร์ฟวีมันไม่น่าเลย ส่วนอันที่3ก็นี่เป็นโชว์ Roblox โปรไฟล์นั่นแหละ อันนี้คืออะไรไม่รู้ Bloxstrap อันนี้มันแจ้งเตือนเวลาเปิดขึ้นมา2จอ ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ แต่ mod ตรงนี้สำคัญ ตรงนี้เราเลือกได้เลยครับ อันนี้มันจะเป็นเสียงแบบตายแบบเก้าแบบอู้อย่างเงี้ย เออ นั่นแหละ แล้วก็ อีโมจิไทยนี่ก็ไม่ค่อยตั้ง อันนี้ตรงนี้ส่วนใหญ่คนที่ชอบใช้ตรงนี้ก็คือฟอนต์ ให้เรากด choose font เลยนี่ ของผมก็มีฟอนต์ของผมอยู่แล้วอย่างนี้ ถ้าคนดูอยากได้ฟอนต์ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ส่วนวิธีหาลิงก์ฟอนต์หรืออะไรก็นี่ครับจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนกัน font space อันนี้ แล้วคุณก็เลือกประเภทเลยครับอย่างผมชอบใช้Comic นี่มันก็จะเป็น comic นี้ เราเลือกได้เลยครับ อย่างอันเนี้ยสมมติอันเนี้ยสวยก็โหลด กดตรงนี้ปึ๊บโหลด แล้วก็มาเลือกตรงนี้เหมือนเดิม ส่วน Engine อันนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับเกมครับ บางคนคอมไม่แรงก็มาปรับตรงนี้ก็ได้เพราะมันจะทำให้เกมเลื่อนขึ้นนิดนึง แต่ว่ามันมีโอกาสโดนแบนสูงหน่อย เพราะเหมือนแบบยุ่งกับไฟล์ตัวเกมประมาณนี้แหละ นี่ อันนี้ส่วนตรงนี้ก็เป็นอันนี้ขั้นกว่า มัน fast fact อันนี้มันก็อันตรายนั่นแหละรอนึงนะ มันสามารถแบบทำได้ทุกอย่างเลยมั้ง เนี่ย มันจะ add อะไรก็ได้ครับทำอะไรก็ได้ ไม่แนะนำให้ไปยุ่งมาก แต่ก็ยุ่งก็ได้นะ แล้วแต่อันนี้ก็ตั้งค่าของ Bloxstrap ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญละ กด save ปึ๊บ กดปิด นี่ เราไปว่าเราโหลดเสร็จแล้ว มันจะขึ้นมาหน้าเดสก์ท็อปนี่ พอเรากดเข้าไป นี่ มันก็จะขึ้นงี้ ให้เรากดอันแรกก็คือเปิด Roblox ด้วย Bloxstrap นะครับ ตัวอันที่2เป็นตั้งค่า เรากด Launch เลย มันจะเชื่อมต่อกับ Roblox แล้วก็โหลด Roblox ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ครั้งต่อไปที่เราเปิด Roblox จากเบราว์เซอร์มันก็จะผ่าน Bloxstrap แทนนะ ผมสาธิตให้ดู เดี๋ยวผมเล่นเป็น Anime adventure นะ รอ ตามนะครับเรา <coughs> ฮึบ เดี๋ยวผมก็กดตรงนี้ เนี่ยมันจะเปิด Bloxstrap แทน Roblox อัตโนธรรมดาให้เราอัตโนมัติเลย <coughs> ก็ถือว่า สะดวกสบาย รอมันเข้ากัน มันเข้านานนิดนึงรอแป๊บนึง น่าจะพอเข้าครั้งแรกด้วยแหละ ไม่ก็ถ้ามันนานไปก็กดอีกครั้ง รอบนี้ผมก็กดอีกครั้งแล้วกัน เหมือนมันไม่ขึ้น นี่ขึ้นละ starting Roblox นี่ ปึ๊บ วิธีนี้ เราใช้ Bloxstrap อันนี้ผมแนะนำนะครับว่า เราก็ต้องรับให้ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นโปรแกรมแบบที่3อะมือที่3นี่ ฟอนต์ที่เราใส่มามันก็จะใช้ได้แหละ นี่เป็นฟอนต์สวยๆอย่างนี้เลย ครับนี่แล้วก็เล่นได้เลยครับ แล้วก็ขอบายบายของทุกคนเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย